ไม่ไม่ดัง เมื่อเช้าก็มี หลวงตาก็แจ้งทางทางหน้าเฟซไป ว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ของเรา ตอนนี้ จะปิดรับแม่ชีแล้ว เพราะเต็มจำนวนไม่มีพื้นที่ แม่ชีเราตอนนี้มีสองร้อยสี่สิบ หลวงตาบอกว่า เอาสองร้อยห้าสิบคือรับอีกสิบ กุฏิตอนนี้ได้ ได้สองร้อยเท่าไหร่หนูไม่แน่ใจหลวงตาพูดอยู่เมื่อเช้า แต่คือกุฏิยังไม่ครบกันหรอกแต่หลวงตาจะ สองร้อยสามสิบกว่าแล้วมั้งใช่ไหมหรือสิบกว่านี่แหละกุฏิแม่ชี อืม เอาสองร้อยสามสิบสามเนาะสร้างอีกสิบเจ็ดหลังกับพ่อหาสิบ อ่า <laughs> ยากอยู่เลยจองเขามาหนาเฟซหนูก็เต็มเลยไอ้ใน Messenger จอง มันก็เลยเว้าได้ยาก บางที่จองก็จักสีว่าจังไหนเนาะไผมาหอดก้อนก็หอดก้อนละ งานนี่ไผลูกก็เสียคือกันละงานนี้ <laughs> หลวงตาบอกว่าไผลูกเสียมาละงานนี่ <laughs> เห็นบ่ ศาสนาอีหลี ศาสนาจริงๆเนี่ยความเจริญจริงๆคือจิตคือใจ คือใจที่มีศีลมีธรรม ทั้งๆที่ ทุกสิ่งทุกอย่างโหมกระหน่ำเข้ามาแต่ทำไมคนก็ยังมากมายเหมือนเดิม ความจริงอ่ะมันมันไม่มีใครทำลายศรัทธาเราได้หรอก เพราะมันอยู่มันอยู่กับเรา เพราะมันอยู่ที่ใจเรา ทุกวันนี้โลกเขาจะว่ายังไง เขาก็ว่าไปตามเหตุปัจจัยของเขานั่นแหละ เห็นไหมศีลพัตตปารมาส รูปๆคำๆในศีล คนที่ไม่เข้าใจเรื่องศีล อ่าเอาศีลไปตัดสิน คนไม่ คือคำว่าศีลจริงๆเนี่ยเราเราลองให้ขยายความเป็นศีลสิพี่เอฟ ศีลจริงๆคืออะไร ศีลห้าศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยกว่าเหรอ มันเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นด้วยศีลเหรอ ถ้าเอาเป็นศีลเป็นข้อวัดอย่างเงี้ย ภิกษุณีก็ต้องบริสุทธิ์กว่าพระสิศีลเยอะกว่า ถือศีลเยอะกว่า คำว่าศีลแม่บทของศีลจริงๆคือฮิริโอตปะเห็นไหม คือมีความละอายเกรงกลัวต่อบาป คำว่าละอายเกรงกลัวต่อบาปทีเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับกี่ข้อละ มันย่นย่อเข้ามาที่เหตุคือที่ใจ แล้วเนื้อแท้ของศีลจริงๆคือรักษาตัวเอง รักษาใจตัวเอง ที่สุดของศีลคือไม่เบียดเบียนตัวเองไม่ใช่มีศีลแล้วเอาศีลไปเพ่งโทษคนอื่น อันนั้นมันมีศีลแต่ปาก เขาพูดดีพูดถูกใจก็ไป เป็นข้างนอกมันเข้าไม่ถึงจิต ความเป็นอธิศีลจริงๆเกิดขึ้นไม่ได้หรอก ต่อให้รักษาศีลเป็นพันข้อ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกเพราะเราเอาอัตตาไปทำ เพราะศีลเนี่ย ข้อศีลจริงๆอ่ะ มันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีสมาธิทีเนี้ยควบคุม มันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะเรามีศีลแต่เราไม่เคยเห็นความคิดที่ไปเบียดเบียนคนอื่นเลย กูถือศีลกูดีกูดีกว่าคนอื่นกูรู้จักศีลอย่างนี้เหรอ ศีลจริงๆต้องเอาไว้ดูตัวเองนะแก้ไขตัวเอง ไม่ใช่ไปวัดกับใคร อะไรที่ไม่ดีเราก็แก้ไข มีความละอายมีความเกรงกลัวต่อความผิด ไม่มีที่ลับที่แจ้ง แล้วมันจะไปสั่นไหวกับอะไรอะทีเนี้ย เนี่ย ธรรมมันก็อยู่ตรงนี้มันเป็นอันเดียวกัน คือคน หลายๆคน แม้แต่ตัวหนูเอง มันมันมันเหมือนมันเป็นทางผ่านที่เราเดิน มันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ บางคนก็ติดอยู่แค่เปลือก พอติดอยู่แค่เปลือกมันเลยเข้าไม่ถึงแก่น เลยไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะ พระเจ้าสอนให้ดูตัวเองเราเราอย่าลืมข้อนี้ อาศัยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นแนวทางเป็นทางเดินเป็นมรรค ไม่ใช่อย่างอื่น ไม่ได้เกี่ยวกับใครหรอกมองเข้ามาดูในหัวใจตัวเองเนี่ยว่ามันเป็นยังไง มีมีคน มีคนอยากให้อธิบายเรื่อง การปฏิบัติ เรื่อง เรื่องเริ่มเริ่มทำ เริ่มเริ่มฝึกวันเนี้ยก็เลยก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยววันนี้หนูจะไลฟ์สดอยู่ ว่าอานาปานสติเขาถามมาถามมาในแชทเขาถามว่าการดูลมหายใจหรือการทำอานาปานสติเนี่ยดับแต่ยังไม่ได้ตอบเขานะ ว่ามันดับทุกข์ได้จริงๆเหรอ แต่บอกเขาว่าให้ลองทำดู แล้วทุกคนทุกทุกคนที่ปฏิบัติเนี่ย เราต้องดูว่าการศึกษาการประพฤติปฏิบัติของพวกเราเนี่ย มีพระพุทธเจ้า เป็นผู้ค้นหาตั้งแต่สมัยโพธิสัตว์ ตั้งแต่ฝึกบำเพ็ญมาเนี่ย จนกระทั่งตรัสรู้ มีวิหารธรรมเดียว ท่านพูดอย่างนี้นะ คืออานาปานส